หมักเกมตัวนี้นะครับ นี่ กดเข้าไปในเซิร์ฟเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าเป็นเซิร์ฟอะไร รอมันมาถึงแล้วตายใช่ไหม ตายใช่ไหม เอาไม่ตายนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะ นี่ครับ นี่ คือว่าผมเริ่มตั้งแต่ด่านแรกเลยนะ อ้าว ตก ตาย คือว่ามันในเซิร์ฟนี้เล่นกันสองคนก็จะสนุกกว่าเล่นคนเดียวนะครับ มาเลย เจาะ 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 ยะ เจาะ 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 โอ้ ตก โอ้ย เดี๋ยวผมไปปรับให้มันเช้าก่อนนะครับ เข้าไปในเซิร์ฟ นะ มันก็จะเช้า นี่ อ้าว อ่ะ ตกแล้ว มันตอนนี้ตั้งตัวก็ตก คือว่าเราตายไม่กี่ครั้ง สองครั้งไหว เกือบสอง ไม่ใช่สองแล้ว โอ๊ย โดนมาถึงแล้ว ตรงนี้ เจ้าขอด่านแรกก่อน คือว่ามันไม่ผ่านสักทีนะ เดดอยู่ทุกที่ทุกเวลา เอ้ย แต่น่าเบื่อ เราจะไปเส้นทางกลางตรงนี้นะ อ้าว เอ้ย ลงเลย ว่าทางที่น่าจะไปได้ง่ายที่สุดก็คือทางตรงกลางนี่นะครับ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ไม่รีบร้อน โอ้ เกือบตก ไปเส้นทางข้างบนดีกว่า ดีกว่าข้างล่างตะกี้ เฮ้ย เกือบตก เฮ้ย เส้นทางตรงกลาง มาหลังจากที่เราตายอีกเช่นเคย เราก็จะตุ๊ดตุ๊ด เรื่องขอตัด มาหลังจากที่เราผ่านตรงลอดที่มาได้แล้ว เราก็จะไปต่ออีกเช่นเคย บล็อกล้ออันที่สอง ผ่าน ถึงจะผ่านได้ ขอผ่านเถอะนะ เราไม่โง่ครับ เราก็จะออกนะ อ้าว ตาย ตายอย่างอนาถสุดๆ ไม่น่าตาย มา คือนี้มันยากนะครับ อ้าว รออะไรเนี่ย เอ๊ะ อะไร PRLEZ นะ 5 F 5 อะไรเนี่ย โอ้โห ก็มีแค่นี้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก็สวัสดีครับ